ครับใน
มีมาอย่างยาวนาน คำขวัญของจังหวัดนะครับเราบอกว่าเป็นดินแดนปราสาทขอม แล้วก็ พูดถึงสวนสมก็ ศรีสะเกษมีต้นทุนที่สูงครับต้นทุนเรื่องอารยธรรมของ ปราสาทของโบราณเรามีเผ่าไทยสี่เผ่าดอกลำดวน จำนวนมหาศาลเลยหลายหมื่นต้นนะครับซึ่งเกิดโดยธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมาแล้ว และก็กำลังเป็นอยู่นะครับศรีสะเกษเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นให้กับคนศรีสะเกษเองได้รับรู้รับทราบประวัติความเป็นมาของ ภูมิบ้านภูมิครับแล้วก็ทำให้มุ่งมั่นในการพัฒนาจังหวัดต่อไป เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งการทำงานลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมในหลายด้านเลยครับทั้งด้านการท่องเที่ยว
ต่อไปครับ
ก็เบื้องต้นคงมีเท่านี้ครับ
ครับ ก็เห็นความกรุณานะครับว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษได้สื่อสารให้เราทราบว่าโยงไปถึงเรื่องของทั้งการเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของอารยธรรมที่เราต้องส่งเสริมสนับสนุนให้สืบไปนะครับขอบคุณท่านในโอกาส
นะครับซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในระหว่าง วันที่ หกถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสถานที่จัดงานก็ที่เดิมนะครับสวนสมเด็จ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด
ไมค์ไม่ดังหรือเปล่า ไมค์ไม่ดัง
นะครับ เป็นสวนสมเด็จที่เป็นสวนสมเด็จเกิดขึ้นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับและมีต้นลำดวน ระหว่าง ได้รับกลิ่นหอมของดอกลำดวนนะครับในวันนั้น
ผู้สาวบ่ยิ้มเด้อผู้สาวก็ได้
ท่านดรวิชิต ไตรสรณกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เติมเต็มและก็สื่อสารในความสำคัญกิจกรรมงานทั้งภาคกลางวันและกลางคืนนะครับตั้งแต่วันที่นะครับอย่างที่ได้นำเรียนนะครับ เมื่อสักครู่ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้พูดถึงเรื่องของการแสดงนะครับ เราก็คงจะต้องได้รับความรู้เกตนะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทในการที่จะจัดกิจกรรมในการแสดง การแสดงในงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษปี
ในส่วนของรายรับเป้าหมายเนี่ยตั้งแต่ปี หกหนึ่งเป็นต้นมา จนถึงปี หกหก นะครับ เรามีชุด จังหวัดเองก็ได้มอบความไว้วางใจกับพวกเรา ได้ ดำเนินการจัดชุดการแสดง ที่เป็นแสงสีเสียง
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทางโน้นรอก่อนนะครับ ตอนนี้มาเยี่ยมบูธนะครับของชาวลาวเดี๋ยว
ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษก็ต้องขอกราบขอบคุณทางจังหวัดศรีสะเกษที่ให้เกียรติและให้ อนุพงศ์สมฤทธิ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านดรพิชิตไตรสรณกุล
มันแม่นหลับเท่าบ่
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านศรีสุพร